ลมลำลอยแผ่วพลิ้วสยิวใบหญ้าอ่อนเอ็นไปอ่อนมาพลังแล่นลมจะสะบัดพัดไปไปตามเพลงทุ่งทำนองเร้าแรงตามแรงลมถึงคราวเจ้าเชิญช้าก็น่าชมเหมือนมวลหมู่ระบำชำนาญสมน่ารักน่าชมจริงเจ้าวันและคืนไม่เคยจะเฉยหยุดนิ่งชูใบงามเพลิดพริ้งเล่นล้อลมเบาเจ้าสนุกของเจ้าไปตามเพลงไม่ได้วันหรือเกรงความตรมเศร้าแม้ลมแดดแผดร้อนดังไฟเผาเจ้ายังสายระบำเล่นกับเงา มองแล้วพาเราเริงรื่นโอ้ยอดยาเอ๋ยเจ้าเกิดมาสบายสุขจริงทุกวันคืน ไม่มีโศกตรมมีแต่ความเริงรมไม่ได้เว้นวันคืน ฉันเองอยากเป็นเหมือนเจ้านักหนาทุกวันไม่ต้องมานั่งทนฝืนชีวิตคงชื่นรื่นรม ลมรำพายแผ่วพลิ้วสยิวใบหญ้าอ่อนเอ็นไปอ่อนมาทลาแล่นลมเจ้าสะบัดพัดไปไปตามเพลงทุ่งทำนองร้องแรงตามแรงลมถึงคราวเจ้าเชิญช้าก็น่าชมเหมือนมวลหมู่ระบำชำนาญสมน่ารักน่าชมจริงเจ้าวันและคืนไม่เคยจะเฉยหยุดนิ่งชูใบงามเพลิดพริ้งเล่นล้อลมเบาเจ้าสนุกของเจ้าไปตามเพลงไม่ได้วันหรือเกรงความตรมเศร้าแม้ลมแดดแผดร้อนดังไฟเผาเจ้ายังสายระบำเล่นกับเงา มองแล้วพาเราเริงรื่นโอ้ยอดยาเอ๋ยเจ้าเกิดมาสบายสุขที่ทุกวันคืน ไม่มีโศกตรมมีแต่ความเริงรมไม่ได้เว้นวันคืน ฉันเองอยากเป็นเหมือนเจ้านักหนาทุกวันไม่ต้องมานั่งทนฝืนชีวิตคงชื่นรื่นรม สวยเอ่ยสวยงามฟ้าครามสายลมเพลินสุขใจสมเดินชมพฤกษ์ไพรสุขหัวใจแสนสุขหัวใจ ขับเล่นเดินโลกไปในไพรชมพู นกเอ่ยนกบินหายลอยล่องลมเคียงคู่สู่สมเพลินตาหน้าดูจูกรูเสียงจูกรูเจ้าจำเรียงกันคู่จูกรูกันไป ผีเสื้อแวะเวียนวนมาช้างป่าชะนีฝูงใหญ่ กระแตตัวน้อยโผลงยอดไผ่แมงมุมชักใหญ่เยอะมา สวยเอ่ยสวยงามฟ้าครามสายลมยินไก่ผสมเสียงกระชันมาไก่ขันมาเสียงไก่ขันมาตกใจจากนิทรานิจจาฝันไป สวยเอ่ยสวยงามฟ้าครามสายลมเพลินสุขใจสมเดินชมพฤกษ์ไพรสุขหัวใจแสนสุขหัวใจขับเดินโลกไปในไพรชมพู นกเอ่ยนกบินหายลอยล่องลมเคียงคู่สู่สมเพลินตาหน้าดูจูกรูเสียงจูกรูเจ้าจำเรียงกันคู่จูกรูกันไป ผีเสื้อแวะเวียนวนมาช้างป่าชะนีฝูงใหญ่ กระแตตัวน้อยโผลงยอดไผ่แมงมุมชักใหญ่เยอะมา สวยเอ่ยสวยงามฟ้าครามสายลมยินไก่ผสมเสียงกระชันมาไก่ขันมาเสียงไก่ขันมาตกใจจากนิทรานิจจาฝันไป
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น่ารักจริงๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ
อ่า
ค่ะน้องๆด้านหน้าเลยนะคะมายืนด้านหน้าเลยลูกมาด้านหน้าเลยลูกนะคะมาให้
ขยับเข้าไปด้านหน้าเลยครับ
มี
ขยับเข้าไปด้านหน้าเลยลูกขยับไปขยับเข้าไป
ผู้สื่อข่าวมารอถ่ายภาพน้องๆอยู่มากมายเลยนะคะอ่ะด้านหน้าหน่อยเร็ว
น้องๆคะขยับด้านหน้าเลยนะคะจากโรงเรียนน้อมจิตนะคะน้องๆได้โชว์ความสามารถไป
มาเลยมาเลยค่ะลูกไปยืนเลยค่ะลูกไปยืนเลยนะคะเดี๋ยวมีผู้ใจดีมามอบตุ๊กตาให้หนูด้วยนะคะ นั่งลงแถวหน้านั่งลงแถวสองยืนนะคะแถวสองยืนแถวหน้านั่งลง
แถวหน้านั่งลงนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่วันนี้นะคะปลาบปลื้มนะคะที่น้องๆนะคะมาทำการแสดงให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ เพื่อนๆน้องๆที่มาในวันนี้ได้ดูกันด้วยนะคะ
น้องๆอย่าเพิ่งกลับนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครนำรางวัลมาให้นะครับเป็นตั๋วดูหนัง พันท้ายนรสิงห์รอบบ่าย 3 โมงนะครับมี6รางวัลรางวัลละ2ที่นะครับอย่าเพิ่งกลับกันนะครับเดี๋ยวจะรอลุ้นรางวัลนะครับใครอยากได้ก็อยู่ก่อนนะครับ รางวัลดูหนังพันท้ายนรสิงห์นะครับ2รางวัลละ2ที่นั่งนะครับ
กี่รางวัลนะคะพี่โอ
มี6รางวัลนะครับ
6 รางวัล12ที่นั่งนะคะ
ค่ะ
หนังดีๆของเราควรสนับสนุนนะคะพันท้ายนรสิงห์
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านรองบรรจงสุทธิคมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับน้องๆชุดอนุบาลน้อมจิตนะคะที่ได้มาทำการแสดงในวันนี้น้องๆคะ
ใช่ค่ะ
มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยค่ะลูก
เข้าแถวนะคะ
น้องๆค่ะมาทางนี้เลยค่ะลูก เข้าแถวเข้าแถวเรียงแถวเร็ว
กำลังงงกำลังงงไม่ต้องงง
เร็วเข้าแถวค่ะเข้าแถวค่ะลูก ฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> อันนี้เราจะทำการวนก่อน3รอบ
น่ารักเนอะ
บ้าเหรอน้องบอกว่าอะไรอ่ะเกาหัวงิกงิกงิก
เอ๊ะให้เราเดินวนจนเราเวียนหัวแล้ว
นะคะนะคะเดี๋ยวให้ท่านมอบรางวัลทีละหนึ่ง คนแรกเลยนะคะน้องคนแรกคนนู้นเลยนะคะ หันหน้าไปทางด้านหน้าเวทีด้วยลูกหันหน้าไปทางด้านหน้าเวทีด้วย นะคะ หันหน้าไปทางหน้าเวทีด้วยลูกแม่มาไหมคุณแม่มาไหมคะ นะ หนูขา หนูขารับตุ๊กตาค่ะลูก
อ่ะลูกรับตุ๊กตาเสร็จแล้วเดินลงบันไดเลยลูก
มาเลยใครได้ตุ๊กตาแล้วเดินลงเวทีเลยนะคะค่อยๆเดินนะคะลูกนะ อย่ากระโดดนะคะบันไดเราค่อนข้างชันนิดนึง นะคะ
วันนี้การแสดงของเราเยอะแยะมากมาย